สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้เป็น imacro ที่ต่อจาก imacro วิดีโอที่แล้วนะคะ เพราะว่าวิดีโอที่แล้วเราจะแก้ไข mix แต่ทีเนี้ยเราไปหาโค้ด เอช ที เอ็ม แอล ไม่เจอ อันนี้เจอแล้วเดี๋ยวกลับมาแก้ไขต่อ เมื่อกี้เราอยู่ที่ เดี๋ยวดูนะ เมื่อกี้เราอยู่ที่ mix mix ไหนอะ เมื่อกี้เราแก้ไข mix test บี บี ถูกไหมคะ mix test บี บี คลิกขวา edit imacro เวอร์ชัน build เราลบหมดแล้วเนาะ สิ่งที่ต้องทำคือบนสุดเลยค่ะ ให้ไป copy โค้ด เอช ที เอ็ม แอล ห้า บรรทัดมาวาง อ่า เราเตรียมไว้ไหน copy เลยค่ะ โค้ด ห้า บรรทัดเนี้ย คัดลอก เสร็จกลับมาที่ edit macro Control V แล้วก็วางลงไปนะคะ ทีนี้ไฟล์ที่เราจะให้ imacro อ่านจำได้ไหมคะ เราทำเป็น dot txt แล้วเราก็เอาไปวางใน data source มันชื่ออะไร แล้วก็มาใส่ตรงนี้ค่ะ ตอนนี้ที่เราทำอ่ะ เราใส่ตัวอย่างว่า test test dot txt ถูกไหมคะ ตรงนี้ ที่เราจะทำก็คือเอาไฟล์เรามาใส่ ไฟล์เราชื่อ test bb ถ้าจำไม่ผิดเนาะ เออ ไฟล์เราชื่อ test bb test bb dot txt ตรงนี้ต้องลบออกด้วยนะคะ ตรงนี้คือเขียนให้ดูเฉยๆว่าชื่อไฟล์ที่เราต้องการให้ imacro อ่าน เราคลุมดำแล้วเราก็ลบออกไป พอได้โค้ดห้าบรรทัดแล้ว สิ่งที่ต้องทำลำดับต่อไปค่ะ คือใส่แท็บ Open ในเว็บที่สอง ตอนนี้เรา mix อยู่สามเว็บใช่ไหมคะ เว็บแรกไม่ต้องใส่แท็บ Open นะคะ แท็บ Open ต้องเป็นตัวใหญ่เท่านั้นนะคะ tab เคาะวรรค Open แล้วเราก็ Copy ถ้าเรามีมีสามเว็บ แล้วก็ใส่เว็บที่สอง แล้วก็เว็บที่สาม ถ้าเรามียี่สิบเว็บ เราก็ใส่สิบเก้าเว็บนะคะ โดยเริ่มจากเว็บที่สอง หลังจากใส่แท็บ Open แล้ว ลำดับที่สามก็คือแท็บ T เท่ากับหนึ่งเนี่ยค่ะ ให้เราไล่เป็นแท็บ T เท่ากับหนึ่ง แล้วก็เว็บที่สองเป็นแท็บ T เท่ากับสอง อันนี้ตัวที่สองเนาะ แท็บ T เท่ากับสอง เว็บที่สาม แท็บ T เท่ากับสาม แล้วก็ลบหนึ่งออกใส่สาม ถ้าเรามียี่สิบเว็บก็เป็นแท็บ T เท่ากับสี่ ห้า หก เจ็ด ไปนะคะ พอได้ครบสามแล้ว แท็บ Open แล้วก็แท็บ T ต่อไปเราใส่โค้ดหลอกไว้ เอ แซด หนึ่ง บี แซด สอง แล้วก็ ซี แซด สาม ทีนี้เดี๋ยวเรามา มาแทนที่โค้ดจริงด้วยโค้ดหลอกโดยการมาที่เครื่องหมายเนี่ยค่ะ แว่นสองทางไกลนะคะ กล้องสองทางไกล คลิกเข้าไปค่ะ ตรง ตรง search เนี่ยนะ search ก็คือให้เขาค้นหาโค้ดหลอก โค้ดหลอกของเราคือ เอ แซด หนึ่ง เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นตัวเล็กก่อน เอ แซด หนึ่ง แทนที่ด้วยโค้ดจริง โค้ดจริงของเราก็คือ ปีกาปีกา ตกใจ C O L หนึ่ง ปีกาปิด ปีกาปิด แล้วเราก็ replace all ค่ะ สังเกตว่าจะเห็นว่า สาม occurrence replace นะคะ ทีนี้เราไม่ได้มีโค้ดหลอกตัวเดียว เรามีอีกตัวก็คือ B Z สอง พอ B Z สอง ก็แทนที่ด้วยโค้ดจริง ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น สอง แล้วก็ replace all เหมือนเดิมค่ะ ทีนี้อันที่สาม C Z สาม พอ C Z สาม ตรงโค้ดจริง โค้ดจริงก็ใส่ สาม เหมือนเดิมค่ะ replace คลิกพื้นที่ว่างข้างนอกแล้วก็ปิด แล้วทีนี้ก็เซฟค่ะ เซฟทีนี้แล้วเรามาลอง play ดูซิว่าที่เราทำเมื่อกี้อะได้ไหม เปิด เปิดหน้าใหม่ขึ้นมานะคะ หน้านี้นะ new tab ยังไม่ได้ทำอะไร แล้วก็ลอง run ลอง play ดูมาที่ mix test bb แล้วก็ play วิ่งอยู่นะคะ ตอนนี้กำลังวิ่ง หนึ่ง สอง สาม เว็บที่สาม เรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เราไม่ต้องมาไล่กดทีละ เอ่อ ทีละเว็บ ทีละเว็บ พอเรา mix รวมกันขึ้นมาครั้งเดียวแล้วค่ะ ที่เราใส่รายละเอียดไว้ครบแล้วนะคะ ทีนี้หน้าที่เราต้องทำเพื่อให้ประกาศก็คือใส่ captcha เนี่ยค่ะ ช่องนี้ เจ็ด เอ แปด บี บี ซี เอ็กซ์ ใส่เข้าไป แล้วก็กดลงประกาศค่ะ แค่นี้ประกาศของเราก็เรียบร้อยพร้อมไปอยู่ตามเว็บต่างๆแล้ว พอประกาศเสร็จเราก็ปิดค่ะ เว็บที่สองเหมือนกัน ใส่ captcha ค่ะ ศูนย์หนึ่งเก้าเจ็ด คลิกที่ประกาศ ประกาศเรียบร้อยแล้ว ปิดค่ะ อันที่สามเหมือนกัน คลิก อันนี้ไม่มี captcha ให้ใส่ แล้วก็ลงประกาศเลย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับการทำ imacro ก็ถ้าสมมุติว่า เอ่อ เรามีร้อยเว็บที่เราต้องการที่จะประกาศไปเนาะ ถ้าเรามาไล่ทำทีละเว็บนิ้วคงล็อกแน่นอนเลย แล้วก็แบ่งทำเป็น mix mix ละยี่สิบ mix ละยี่สิบ ห้า ห้า mix ก็เป็นร้อยเว็บ วันหนึ่งโพสต์สักสามร้อยเว็บไม่น่ายากนะคะเนาะ หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ เดี๋ยวลองฝึกฝนกันดูไม่เข้าใจตรงไหนก็เดี๋ยวโทรมาหานุ้ย หรือก็เรานัดรวมตัวที่จะเวิร์กช็อปกันอีกทีนึง เพื่อทุกคนที่จะเอาไปสร้างรายได้ดูแลตัวเองแล้วก็ครอบครัวของเรานะคะ โอ